นั่นไง คือน้องเขา แป๊บเดียวไง อ่ะ ว่าแล้ว คือเมื่อกี้ว่าเราก็ต้องมารถเบียร์แน่ๆเบียร์ก็เลยถ่ายวิดีโอให้ดู น้องเขาแบบว่าเดินมาใช่ไหม เฟิร์ดเฟิร์ด เสร็จแล้วครับ <laughs> ขำดี น่ารักน่ารักดี เออแต่สงสารน้องเขามาแบบนี้ตัวเล็กๆ อันตรายอ่ะ รถด้วยอ่ะ โอเคแต่คนเนี้ยเนาะเลือกเกิดไม่ได้ก็ นะคะ ถ้าใครเห็นอะไรแบบนี้ก็ช่วยๆเหลือกันไปเนาะเพราะเขาก็แบบมันคือสิบบาทยี่สิบบาทมันไม่ใช่เงินแบบว่า เยอะสำหรับเราอะไรเงี้ยแต่อาจจะเยอะสำหรับเขาอะไรเงี้ยเราก็บริจาคให้เขาไปเนาะเราให้เขาไป บ๊ายบายมาเมาแค่นี้แหละ
Rent, 'cause you can't buy a house in heaven. There's